มันมีลักษณะเหมือนกับหนอนสีแดงขนาดใหญ่ที่เทียบเท่ากับตึก2ชั้นเส้นผ่าศูนย์กลางลำตัวเนี่ยไม่ต่ำกว่า1เมตรแน่นอนซึ่งต้องบอกเลยว่าขนาดกว้าง1เมตรเนี่ยคือมันใหญ่โพดเลยนะเว้ย สวัสดีวันรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเอฟพงพิพลาครับผมและวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันอาทิตย์ 13 นาฬิกาตรงแบบนี้กับหลอนสุดสัปดาห์ comeback ครับผม intro ซึ่งก่อนอื่นเลยผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่หายจากการเป็นโควิดถ้าเสียงเนี่ยมันอู้อี้หรือว่ามันดูแบบแน่นๆจมูกหน่อยก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับผมรอดมาทุกซีซั่นเพิ่งมาติดซีซั่นนี้นะครับจะพยายามรักษาตัวแล้วก็พยายามกลับมาอัดคลิปให้ไวที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วกันนะครับสำหรับหัวข้อของหลอนสุดสัปดาห์ในสัปดาห์นี้นะครับต้องขอบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่น่าสนใจมากและตรงธีมรายการเรามากๆเลยก็ว่าได้ซึ่งหัวข้อในวันนี้นะครับเป็นเกี่ยวกับตำนานสัตว์ลึกลับชนิดหนึ่งฮะที่ว่ากันว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณและอาศัยอยู่ในแถบพื้นที่เฉพาะอย่างทะเลทรายอีกด้วยซึ่งว่ากันว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นสัตว์ที่อยู่ใต้พื้นทะเลทรายแล้วก็แบบมักจะคอยล่อหลอกเหยื่อให้ไปทางนู้นทีทางนี้ทีสุดท้ายก็โดนเขมือบในที่สุดครับซึ่งถ้าเกิดผมพูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยมันก็คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากหนอนมรณะแห่ง mongolian หรือว่าหนอนโกปีนั่นเองครับเอาจริงๆเรื่องนี้ผมจะทำนานแล้วนะแต่ไม่รู้ทำไมผมถึงไม่ได้ทำไปหรือตอนนั้นขี้เกียจหาข้อมูลก็ไม่แน่ใจนะแต่วันนี้เนี่ยผมจัดให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจาะลึกข้อมูลกันดีกว่าว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างแต่ spoil ไว้นิดนึงเลยว่านี่คือตำนานที่เคยมีคนพบเจอและเคยมีประวัติการบันทึกว่าเคยมีคนพบเจ้าตัวเนี้ยขนาดใหญ่พอๆเกือบรถบัสเลยฮะเอาแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าข้อมูลจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะฮะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ หากเราพูดถึงทะเลทรายเนี่ยผมว่าหลายๆคนก็คงจะนิยามได้ไม่ต่างกันเท่าไหร่ส่วนใหญ่แล้วเราก็คงจะนึกถึงว่าทะเลทรายเนี่ยมันก็เปรียบเหมือนสถานที่แห้งแล้งที่มีแต่ทรายเต็มไปหมดแหล่งน้ำก็ไม่มีและอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เปิดแล้วก็พระอาทิตย์เนี่ยส่องลงมาแรงๆซึ่งต้องบอกเลยว่าพื้นที่ของทะเลทรายนี้มันเป็นพื้นที่ที่ไม่เหมาะแก่การมีสิ่งมีชีวิตหรือว่าอยู่ได้แค่บางจำพวกเท่านั้นเลยก็ว่าได้ ในตำนานว่ากันว่าบางทีพื้นที่ทะเลทรายเนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่ที่ถูกพระเจ้าสาปให้คนสมัยก่อนเนี่ยไม่สามารถเดินทางข้ามอีกทวีปหนึ่งไปยังอีกทวีปหนึ่งได้ก็มีเช่นกัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าสำหรับพื้นที่ทะเลทรายแล้วก็คงไม่มีใครอยากจะไปยุ่ง หรืออยากจะเข้าไปอยู่อย่างแน่นอน และถ้าเกิดพูดถึงทะเลทรายแล้วนอกจากความร้อนความแห้งแล้ง และความตายแล้วเนี่ยแน่นอนว่ามันยังมีตำนานที่น่าสนใจอยู่อีกหนึ่งตำนานอยู่ ซึ่งตำนานตรงนั้นเนี่ยมันคือตำนานเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตลึกลับที่เขาว่ากันว่ามันอาศัยอยู่ในพื้นที่แถบทะเลทรายมาตั้งแต่สมัยหลายพันปีก่อนแล้ว และมันค่อยๆวิวัฒนาการให้มันตัวเล็กลงเล็กลง และมันก็ยังมีอยู่ในปัจจุบันด้วย ซึ่งเจ้าสิ่งนั้นเนี่ยว่ากันว่าจะคอยชอนชัยอยู่ใต้ทะเลทราย และคอยดักฆ่าเหยื่อที่หลงเข้ามา จนเหยื่อตนนั้นหายสาบสูญไปจากโลกนี้เลยนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดผมพูดมาขนาดนี้ มันก็คงจะเป็นตำนานสัตว์อะไรไปไม่ได้ นอกจากหนอนมรณะทะเลทราย mongolian หรือว่าหนอนโกบีนั่นเองครับ โดยเจ้าหนอนทะเลทรายมรณะตัวนี้หรือว่าเจ้าหนอนโกบีเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นตำนานสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในส่วนที่แห้งแล้งที่สุดของทะเลทรายโกบี โดยตำนานเนี่ยว่ากันว่าพวกมันเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับไส้เดือน แต่มีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าไส้เดือนเกือบ 20 เท่า ซึ่งเท่านั้นยังไม่พอว่ากันว่าเจ้าหนอนพวกนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ขนาดตัวที่ใหญ่ผิวหนังที่สีแดงก่ำแต่มันยังมีปากและฟันที่แหลมคมที่ใช้คำว่าเมื่อมันอ้าปากใส่ใครที บอกเลยว่ามันจะเป็นภาพที่น่าเสียดสยองภาพหนึ่งในชีวิตของคนคนนั้นที่เขาต้องจำไปตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้ และนอกจากลักษณะและขนาดที่มันน่ากลัวขนาดนี้แล้วเนี่ยมันยังมีความสามารถพิเศษอีกหนึ่งอย่างอยู่นั่นก็คือพวกมันเนี่ยสามารถพ่นกรดกำมะถันที่มีความเข้มข้นสูงออกมาจากปากและลำตัวพวกมันได้ หรือบางตำนานเนี่ยว่ากันว่านอกจากมันสามารถพ่นกรดได้แล้วลำตัวมันยังมีความสามารถคล้ายกับปลาไหลไฟฟ้าที่สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาป้องกันตัวได้ และถ้าเกิดใครที่ได้รับกระแสไฟฟ้านั้นเข้าไป อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็ว่าได้ครับ และนี่ก็คือลักษณะภายนอกรวมถึงความสามารถพิเศษของเจ้าหนอนโกปี หรือว่าหนอนมรณะในตำนานแห่งทะเลทราย mongolian นั่นเองครับ ซึ่งต้องขอบอกเลยว่านี่คือข้อมูลเบื้องต้นของมันเท่านั้น และข้อมูลของมันเนี่ยก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ โดยข้อมูลที่สำคัญของมันอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยเนี่ยนั่นก็คือลักษณะการล่าเหยื่อของเจ้าหนอนปีศาจตัวนี้นั่นเองครับ โดยตามข้อมูลเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าลักษณะการล่าเหยื่อของมันนั้น มันจะอาศัยอยู่ในพื้นที่ใต้ทะเลทราย และใช้เวลาส่วนใหญ่กับการจำศีลและจะออกล่าเหยื่อในช่วงเดือนมิถุนาและเดือนกรกฎาคมของทุกปี โดยมันจะชอนชัยไปตามพื้นที่ทะเลทราย เพื่อรอคอยให้เหยื่อเข้ามาที่อาณาเขตของมัน หลังจากนั้นมันก็จะโผล่มาแล้วงับเหยื่อพร้อมกับลากเหยื่อลงเข้าไปฆ่าในทะเลทรายแล้วก็จับเหยื่อกินทั้งเป็นเลย และสิ่งเดียวที่เราสามารถสังเกตพวกมันได้ก็คือ รอยคลื่นของทะเลทรายที่เป็นเปรียบเสมือนว่าเป็นรอยเลื้อยของมัน ซึ่งถ้าเกิดมันเคลื่อนผ่านตรงจุดไหนไปแล้ว มันก็จะทิ้งรอยเอาไว้แหละ แต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่านี่ก็ไม่ใช่สิ่งการันตีว่าเราจะไม่ถูกมันจู่โจม หรือว่าเราจะไม่เดินไปเหยียบกับดักที่มันดักรออยู่นะ เพราะบางตำนานเนี่ยว่ากันว่า มันไม่จำเป็นต้องดักรอเหยื่ออย่างเดียวเพราะมันสามารถล่าเหยื่อด้วยการเลื้อยไปตามทะเลทรายแล้วพุ่งตัวออกมากระโดดงับเหยื่อพร้อมกับลากลงไปในทะเลทรายเหมือนกับฉลามที่ลากเหยื่อลงก้นสู่ท้องทะเลก็มีเช่นกันครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าเทียบน้ำทะเลกับทะเลทรายแล้วโดนลากลงไปด้วยความเร็วสูงเนี่ยโอ้โหมันเทียบกันไม่ได้เลยครับทั้งความเจ็บปวดและความทรมานและไหนยังทั้งในขณะที่มันกัดอยู่เนี่ยมันก็ยังปล่อยกรดกำมะถันความเข้มข้นสูงใส่เหยื่อของมันจนเหยื่อของมันเนี่ยสิ้นสติในที่สุดหลังจากนั้นมันก็จะค่อยๆกินเหยื่ออย่างช้าๆนั่นเองครับและตรงนี้ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะนิสัยและก็รวมไปถึงการออกล่าเหยื่อของเจ้าหนอนมรณะแห่งทะเลทรายโกปีณ mongolian นั่นเองแต่ตรงนี้คุณผู้ชมใจเย็นก่อนนะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยน่ากลัวมากเลยไม่กล้าไปเที่ยวทะเลทรายอีกแล้วตรงเนี้ยผมต้องขอบอกกันว่านี่มันเป็นเพียงแค่ตำนานพื้นบ้านของประเทศ mongolian เท่านั้นปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะว่าเจ้าหนอนมรณะเนี่ยมันมีอยู่จริงซึ่งพอผมได้ข้อมูลตรงนี้มาแล้วพอมันหยุดแค่ตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกหงุดหงิดหัวใจมากผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงผมว่ามันเกิดมาขนาดเนี้ยข้อมูลมันแน่นขนาดเนี้ยมันจะต้องมีที่มาที่ไปหรือมันต้องมีข้อมูลอะไรสักอย่างสิผมก็เลยทำการคุยให้มันลึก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 ไปเรื่อยจนล่าสุดผมไปเจอข้อมูลที่สำคัญมาถึง2อย่างครับโดยข้อมูลอย่างแรกนั้นนั่นก็คือข้อมูลบันทึกการพบเจอของคนที่เขาอ้างว่าเขาได้เจอเจ้าหนอนมรณะนี้จริงๆและถูกเจ้าหนอนมรณะนี้จู่โจมมาแล้วครับซึ่งตรงนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากแล้วก็มีหลายเคสด้วยเช่นกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันทีละเคสเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับเขาบอกว่าบันทึกการพบเจอเจ้าหนอนโกปีครั้งแรกนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่ออดีตสมัยก่อนเนี่ยได้มีชายคนหนึ่งเป็นล่ามให้กับทหารรัสเซียซึ่งครั้งนั้นเนี่ยชายคนนั้นเขาได้นั่งรถคันหนึ่งไปพร้อมกับทหารคนหนึ่งแล้วพอนั่งไปนั่งมาเนี่ยจู่ๆได้ไปพบกับวัตถุประหลาดบางอย่างอยู่ข้างหน้าของพวกเขาซึ่งวัตถุประหลาดบางอย่างนั้นเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายๆกับหนอนสีเงินแต่มันเหมือนกับหนอนมันก็อาจจะไม่ใช่เพราะมันเป็นป้องๆแต่มันก็ดูเหมือนจะเป็นเกราะยังไงก็ไม่รู้ทหารคนนั้นเนี่ยก็เลยหยุดรถแล้วก็จอดลงเพราะถ้าเกิดว่ามันมีขนาดที่ตัวเล็กมันก็คงจะไม่ค่อยอะไรแต่มันมีขนาดใหญ่พอๆกับล้อรถเลยนะสิหลังจากนั้นเขาก็ลงจากรถแล้วก็เดินเข้าไปหาเจ้าสิ่งนี้ซึ่งล่ามคนนี้เนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันอันตรายแน่นอนเขาก็เลยตะโกนว่าอย่าเข้าไปเลยมันอันตรายมัน dangerous แต่ทหารคนนี้เขาไม่ฟังครับเขาเดินเข้าไปไม่เท่าไหร่เขาทำการเอาตีนเขี่ยเอาตีนเตะเจ้าสิ่งนี้ด้วยแต่มันกลับไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้อะไรเลยซึ่งณตรงนั้นเนี่ยก็ได้สร้างความงงงวยให้กับทหารแล้วก็ล่ามคนนี้เป็นอย่างมากแต่ด้วยความซ่าของทหารคนนี้ครับเขาไม่เพียงแต่ไปเตะไปเขี่ยมันเขายังราดน้ำมันใส่เจ้าสิ่งนั้นอีกด้วยแต่กลับกลายเป็นว่าหลังจากที่เขาราดน้ำมันไปเสร็จปุ๊บ จู่ๆทันใดนั้นมันก็ระเบิดบึ้มออกมาจนทำให้ทหารคนนั้นเนี่ยกระเด็นออกมาเป็นระยะไกลเลยแล้วร่างกายของทหารคนนั้นมันก็แบบโอ้โหใช้คำว่าแขนขาดไปข้างหนึ่งแล้วแล้วก็ตามเนื้อตามตัวเนี่ยมันเหมือนกับมีสารอะไรบางอย่างเนี่ยแปะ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 เต็มไปหมดเลยซึ่งสารนั้นน่ะมันก็มีเสียงเหมือนกับเป็นสารที่มีความเข้มข้นสูงมันค่อยๆกัดกินร่างกายจนแบบได้ยินความทรมานจากการปวดแสบปวดร้อนซึ่งต้องบอกเลยว่านั่นเขาก็ไม่สามารถหาคำตอบได้เลยว่าไอ้สิ่งที่ระเบิดออกมามันคืออะไรและไอ้ที่มันแบบเป็นเมือกๆอยู่เต็มตัวทหารคนนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่แต่สิ่งหนึ่งที่รู้ได้แน่ๆเลยก็คือทหารคนนั้นไม่รอดและเสียชีวิตณตรงนั้นเลยครับอันนี้ก็จะเป็นเคสแรกนะครับที่เขาเนี่ยอ้างว่านี่คือการพบเจอเจ้าหนอนมรณะนะแต่ลักษณะสีเนี่ยมันก็แปลกนะเพราะว่าตามตำนานเนี่ยมันคือสีแดงแต่นี่เขาบอกว่ามันเป็นสีเงินไงอ่ะต่อมาไปดูเคสที่2เลยครับสำหรับเคสนี้ครับเขาบอกว่าเป็นเคสเกี่ยวกับหญิงชราคนหนึ่งโดยเธอเนี่ยเล่าว่าเธอในตอนเด็กๆเนี่ยเคยไปวิ่งเล่นในบ้านญาติแถบทะเลทรายซึ่งเธอเล่าว่าในขณะที่เธอวิ่งเล่นอยู่นั้นเนี่ยเธอได้เห็นฝูงอูฐจำนวนหนึ่งเนี่ยเดินข้ามทะเลทรายหรือว่าเดินข้ามหน้าเธอไปแล้วจู่ๆอูฐตัวนึงเนี่ยมันก็ดันไปเหยียบอะไรสักอย่างเข้าจนมันเกิดเป็นระเบิดโพละเล็กๆออกมาหลังจากนั้นอูฐตัวนั้นก็มีแต่รอยสารอะไรแบบเหมือนเป็นเมือกๆเต็มไปหมดเลยแล้วสารนั้นเนี่ยมันก็ค่อยๆกัดกร่อนร่างกายและกัดกร่อนเร็วมากจนใช้คำว่าลำตัวของอูฐที่มันแบบเป็นหนังๆแน่นๆอยู่เนี่ยจู่ๆก็ทะลุทะลวงจนเห็นถึงกระดูกซี่โครงเลยครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ทำให้เธอตกใจเป็นอย่างมากเพราะอูฐตัวนั้นเนี่ยล้มลงอย่างไวเลยเธอเนี่ยก็รีบเดินเข้าไปใกล้ๆปรากฏว่าเธอเนี่ยได้เห็นซากของหนอนกำลังนอนตายอยู่เธอเลยคาดว่านี่น่าจะเป็นหนอนมรณะตามตำนานของ mongolian ที่มีกฎกำมะถันความเข้มข้นสูงอยู่นั่นเองครับและอีกเคสหนึ่งหรือว่าเคสสุดท้ายนั่นก็คือเคสที่เขาบอกว่าเคยได้มีชายเล่ร่อนกลุ่มหนึ่งเดินทางข้ามทะเลทรายไปหาโอเอซิสอยู่ซึ่งได้มีชายคนหนึ่งในกลุ่มนั้นเนี่ยเจอกับเจ้าหนอนที่มีลักษณะแปลกๆตัวเนี้ยมันเป็นหนอนสีแดงที่แบบผิวหนังมันย่นแล้วแบบมันแดงก่ำไปหมดปากมันเต็มไปด้วยจมเขี้ยวกำลังชอนชัยอยู่บนทรายซึ่งเมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆเนี่ยจู่ๆมันก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาจนทำให้ชายคนหนึ่งในกลุ่มนั้นเนี่ยเสียชีวิตทันทีเลยและหลังจากที่ชายคนนี้ได้เสียชีวิตคนอื่นก็วิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงจนสุดท้ายทุกคนที่อยู่ในกลุ่มนั้นบางคนก็เหยียบเจ้าหนอนตัวนี้แล้วก็เกิดระเบิดเกิดขึ้นโดนกรดกำมะถันกัดร่างกายจนเสียชีวิตหรือบางคนเดินตกเข้าไปในหลุมทะเลทรายที่เขาคาดว่าน่าจะเป็นหลุมที่หนอนพวกนี้มันสร้างเอาไว้หรือบางคนก็โดนช็อตกระแสไฟฟ้าตายแบบคนแรกก็มีจนสุดท้ายได้มีเพียงคนคนเดียวที่รอดมาแล้วเขาก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนั่นเองครับซึ่งนี่ก็คือ3เคสที่เขาอ้างว่าได้มีการพบเจอเจ้าหนอนมรณะทั้งหมดเลยนั่นเองซึ่งต้องบอกเลยว่า3เคสนี้เป็นเคสที่มีการบันทึกและยืนยันได้โดยตรงเลยว่านี่คือเคสที่เกิดขึ้นกับมนุษย์เราที่แบบไม่ได้เกิดขึ้นมาเป็นหลักร้อยปีอะแต่เกิดขึ้นมาเพียงแค่ 30-50 ปีแค่นั้นเอง ซึ่งข้อมูลตรงนี้ถามว่าน่าสนใจไหมในมุมมองผมว่าน่าสนใจแล้ว แต่ผมยังเจออีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจกว่า เกี่ยวกับประวัติการพบเจอนั่นก็คือประวัติเกี่ยวกับบันทึกนักเดินทางที่เขาได้มาเดินทางในบริเวณแถบทะเลทราย mongolian ณปัจจุบันเนี้ยแล้วเขาได้ไปเจอกับบรรพบุรุษของหนอนมรณะยักษ์ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมสรุปสั้นๆให้ฟังแล้วกันได้มีอยู่ครั้งหนึ่งที่มีนักเดินทางจากประเทศอะไรสักประเทศหนึ่งทางฝั่งยุโรปเนี่ยเขาเดินทางมาแบบมาติดบนพื้นที่แห่งนี้แล้วก็เดินทางมาเรื่อยๆจนถึงทะเลทรายพอเดินทางไปเดินทางมาจนมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยที่มันเป็นพื้นที่แอ่งโล่งๆแบบเป็นพื้นที่ทะเลทรายราบๆเลยนะแต่พื้นที่ตรงนั้นอ่ะมันกลับเหมือนมีรอยเลื้อยของสิ่งมีชีวิตหรือว่าสัตว์อะไรบางอย่างอยู่ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็รู้เลยว่ามันต้องมีสิ่งมีชีวิตอะไรอยู่แน่เขาก็เลยพยายามระมัดระวังตัวแล้วก็ไม่เข้าไปยุ่งหรือว่าไปทำความรบกวนให้กับสิ่งมีชีวิตตรงนั้นเพราะก็ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะมาทำร้ายเราหรือเปล่านึกภาพออกปะเขาก็เดินไปเรื่อยๆแต่แล้วครับมันได้มีหนึ่งในคณะเดินทางนั้นเนี่ยเขาได้ไปสะดุดกับอะไรบางอย่างเข้าซึ่งลักษณะสิ่งที่เขาสะดุดเนี่ยมันเหมือนกับเป็นผิวหนังอะไรใหญ่ๆก็ไม่รู้ซึ่งขนาดที่เห็นนะตอนนั้นน่ะมันคือเห็นประมาณแค่ไม่ถึง 5-10% นะแต่มันใหญ่มากเป็นปล้องๆสีแดงซึ่งหลังจากที่หนึ่งในคณะเดินทางนั้นได้เดินสะดุดไปปุ๊บจู่ๆทะเลทรายก็ยวบลงไปแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างพุ่งขึ้นมาซึ่งเจ้าสิ่งนั้นที่เขาได้จดบันทึกไว้เนี่ยมันมีลักษณะเหมือนกับหนอนสีแดงขนาดใหญ่ที่เทียบเท่ากับตึก2ชั้นเส้นผ่าศูนย์กลางลำตัวเนี่ยไม่ต่ำกว่า1เมตรแน่นอนซึ่งต้องบอกเลยว่าขนาดกว้าง1เมตรเนี่ยคือมันใหญ่โคตรเลยนะเว้ยมันใหญ่ชิบหายเลยนะแล้วก็ขนาดความยาวเนี่ยถึงตึก2ชั้นเนี่ยนี่มันหนอนยักษ์พันปีชัดๆเลยนะเว้ยแล้วคณะนักเดินทางที่เขาเห็นแบบนั้นเนี่ยก็คือวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงเลยจากบันทึกเนี่ยเขาบอกว่าไปกันทั้งหมดประมาณ7คนแต่รอดจากทะเลทรายนั้นไปที่เรือของตัวเองได้เนี่ยเพียงแค่2คนเท่านั้นเขาก็เลยได้เขียนเรื่องราวนี้แล้วก็เป็นบันทึกที่เก็บไว้จนมีการค้นพบในปัจจุบันนั่นเองครับซึ่งตรงนี้ต้องขอบอกเลยว่าน่าสนใจมากต่อให้ข้อมูลเนี่ยมันอาจจะไม่มีภาพหรือว่ามันอาจจะไม่มีลายสเก็ตหรืออะไรก็แล้วแต่แต่บันทึกอันเนี้ยมันก็สามารถบ่งบอกได้หนึ่งอย่างเลยว่าเขาได้เจอกับสิ่งมีชีวิตอะไรบางอย่างเข้าเว้ยต่อให้มันอาจจะไม่ใช่หนอนยักษ์ทะเลทราย mongolian ที่เราว่าก็ได้แต่มันอาจจะเป็นอะไรสักอย่างที่แบบต้องตัวใหญ่มากๆอ่ะแล้วก็แบบมันไม่น่าใช่สิ่งมีชีวิตที่มันควรจะอยู่ในยุคปัจจุบันด้วยอ่ะอันนี้ก็น่าสนใจเช่นกันครับและนี่ก็คือข้อมูลการพบเจอทั้งหมดเกี่ยวกับเคสพบเจอในปัจจุบันและบันทึกในอดีตที่ผมได้ไปเจอข้อมูลมาจากเว็บเว็บหนึ่งของต่างประเทศนั่นเองฮะซึ่งตรงนี้ต้องขอบอกเลยว่าค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยแล้วก็แบบโอ้โหกว่าจะหามาได้นี่ถือว่าเลือดตาแทบกระเด็นเช่นกันแต่ตรงนี้เนี่ยข้อมูลทั้งหมดเท่าที่ฟังไปแล้วถ้าเราฟังอีกหนึ่งเหตุผลหรือว่าอีกหนึ่งอย่างที่ผมแบบยังไม่ได้พูดก็อาจจะรู้สึกช็อกทันทีเลยก็ว่าได้เพราะอีกหนึ่งทฤษฎีที่เขาพูดถึงหนอนยักษ์กันนี้นี่คือทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ที่เขาพูดกันนั่นก็คือนี่คือ การมองพลาด หรือมันไม่ใช่หนอนยักษ์ครับ แต่มันกลายเป็นงูโบอาทรายตาตันครับ ซึ่งต้องขอบอกเลยว่าในปัจจุบันนี้มีหลายเคสครับที่ในตำนานหรือว่าในอดีตมีการจดบันทึกว่าเคยเจอนู่นเคยเจอนี่ แล้วจู่ๆปัจจุบันก็ไขปริศนาได้ว่าจริง ๆ แล้วเขาไม่ได้เจอสิ่งมีชีวิตในตำนาน แต่เขาเจอเป็นสิ่งมีชีวิตตัวนี้สายพันธุ์นี้อ่ะถ้าเกิดยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆเลยคริสโตเฟอร์โคลัมบัสที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยได้ไปเจอนางเงือกในแถบทะเลแคริบเบียน อันนั้นน่ะไม่ใช่นางเงือก แต่ในปัจจุบันเนี่ยเขา fact หรือว่ายืนยันมาแล้วว่าสิ่งที่โคลัมบัสเห็นนะที่มันเป็นหางแล้วก็ลำตัวคล้ายๆคนน่ะมันคือพยูนครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอเราได้รับรู้แล้วก็รู้สึกช็อกเหมือนกันนะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่ไม่ต่างอะไรกับในกรณีของพยูนของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเลย เพราะเขาบอกว่าเป็นไปได้ว่ามันอาจจะไม่ใช่หนอนในตำนานแบบที่ว่าก็ได้ แต่มันคืองูสายพันธุ์หนึ่งที่มีชื่อว่างูโบอาทรายตาตัน ที่มันมีขนาดใหญ่พอสมควร แต่ก็ไม่ได้มีพิษอะไรร้ายแรงมาก แล้วก็พิษเนี่ยก็มีฤทธิ์คล้ายๆกับตามตำนานที่บอกว่ามีแบบไฟฟ้าช็อตอาจจะตัวชาด้วยนี่นั่นหรืออะไร หรือแบบมีความเป็นกำมะถันเนี่ยก็คือพิษงูมันก็เป็นแบบนั้นเลยครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่เขาบอกว่านี่คือการยืนยันจากวิทยาศาสตร์นะว่าเจ้าหนอนตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้มีอยู่จริง แต่มันคืองูสายพันธุ์หนึ่งเพียงเท่านั้นครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของเราในวันนี้เกี่ยวกับเจ้าหนอนมรณะ หรือว่าเจ้าหนอนโกปีแห่งทะเลทรายโกปี ประเทศ mongolian นั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้ผมต้องขอบอกเลยว่าตรงนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ แล้วก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนละกัน คือผมก็ไม่ได้บอกว่าตำนานนี้ไม่ได้มีอยู่จริง หรือว่าเราต้องเชื่อวิทยาศาสตร์ตลอด เพราะอย่างที่ผมว่าครับบางเคสที่มีการยืนยันไปแล้วจากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ จู่ๆวันหนึ่งมีการเปลี่ยนคำยืนยันคำแถลงการก็มีเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วในมุมมองของผมเนี่ยถ้ามันไม่มีมูลเหตุ หรือมันไม่มีการพบเจอในอดีต ที่มันมีการบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรที่เขาบอกว่าแบบแม่งเจอหนอนยักษ์จริง ๆ แบบขนาดความยาวไม่เท่ากับตึก2ชั้นน่ะผมจะไม่คิดเรื่องนี้เลยและคิดว่าอาจจะแบบเข้าใจผิดว่าเป็นงูก็ได้ แต่พอมันมีข้อมูลตรงนี้เข้ามา ผมรู้สึกว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ เพราะทะเลทรายก็ไม่ต่างอะไรกับทะเลสาบเลย เพราะเราไม่สามารถค้นหาอะไรใต้ทะเลทรายได้เลยว่ามันมีอะไรอยู่บ้าง หรือมันอาจจะมีเมืองอยู่ใต้ทะเลทรายอีกที หรือมันอาจจะมีสิ่งมีชีวิตแปลกๆที่อาศัยอยู่ใต้ทะเลทรายอีก มันเป็นไปได้หมดเลยเว้ย เพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้เช่นกันว่าเจ้าหนอนยักษ์ตัวนี้อาจจะมีชีวิตอยู่ก็ได้ และอาจจะไม่ใช่ความจริงอาจจะเป็นงูแบบที่วิทยาศาสตร์เขาบอกก็เป็นได้ครับ เอาเป็นว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ คิดว่าเรื่องนี้ออกไปทางวิทยาศาสตร์ที่เขายืนยันแล้วว่าเป็นงู หรือคิดอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นในรูปแบบของหนอนยักษ์ในตำนานที่มีชีวิตมาตั้งแต่โบราณแล้ว แต่ละคนคิดเห็นในรูปแบบซ้ายหรือรูปแบบขวาคอมเมนต์ด้านล่างนี้บอกผมมาหน่อยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าในวันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลตัวไหนผิดพลาดประการใดผมเอฟพงพิทักษ์ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ด้วย และวันนี้ขอโทษอย่างแรงนะฮะที่เสียงมันอาจจะไม่ค่อยชัด อาจจะอู้อู้อีหน่อยนะเพราะว่ายังเป็นโควิดอยู่แต่ก็จะรีบรักษาตัวให้หายแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าวันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะเจอกันสัปดาห์หน้าหลอนสุดสัปดาห์จะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามนะครับวันนี้ไปละบ๊ายบาย